เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
มาอีกหนึ่งประเด็นที่เราไม่พูดถึงก็คงจะเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
สำหรับน้องลิซ่า LALISA นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสร้างสถิติใหม่คุณผู้ชม
วู้
ยอดมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
ทะลุผ่านร้อยล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อ
โอ้ my god
ย โอ้ my god ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์มาก
ค่ะ
ๆ เลยของผู้หญิงคนนี้อย่างน้องลิซ่า
ค่ะ
LALISA ที่เธอสร้างปรากฏการณ์
อืม
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการบันเทิงทั่วโลก
โอ
โดยการปล่อยซิงเกิลของเธอมาตอนนี้ต้องบอกว่ายอดวิวพุ่งเป็นร้อยล้านแล้วคุณผู้ชม
้ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นยังไม่พอนะ เธอยังใส่เอกลักษณ์ของความเป็นไทยเข้าไป โอ้โห ต้องบอกว่าจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งที่แบบว่าแดนเซอร์เต้นอะที่ทำมือแบบเนี้ยนี่นี่นี่
อ่ะเออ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 
เป็นจีบนะจ๊ะ
จีบจีบนี่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยคือที่โดดเด่นมากก็คืออัตลักษณ์ในการใส่ชฎา
ใช่ ถูกต้องไม่ใช่ชฎา
โอ้โหเขาเรียกอะไรคะ
รัดเกล้าเนี่ยเออ
อ๋อรัดเกล้า
รัดเกล้ารัดเกล้า
แล้ว ตอนนี้ก็คือเอาตัดหน้าตัวเองไปใส่กันทั้งเมืองแล้ว
ใช่ตัดใส่กันทั้งเมืองเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีในฉากมิวสิกวิดีโอที่เป็นฉากแบบเนี้ย
ค่ะ
ที่ยกมือไหว้อย่างเงี้ยกลางหน้าอก
อ่า
สวยตาแตกมากแม่ และรู้ไหมคุณผู้ชมปรากฏการณ์ลิซ่าไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะ
ค่ะ เออ
จากที่ตลาดพาหุรัดเงียบสงบมายาวนานมากๆในช่วงของสถานการณ์โควิดตอนนี้ต้องบอกว่ารัดเกล้าไม่ว่าจะเป็นรัดเกล้าหรือชฎาที่น้องลิซ่าได้ใส่ลงไปในมิวสิกวิดีโอ
อ่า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  ค่ะ ค่ะ
ขายดีหมดตลาดสำเพ็งจ้ะโอ้
และหนึ่งในนั้นก็คือพี่หมอคุงนะคะ ที่ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ซื้อมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสแบบ Top of the Time มากๆขนาดร้านลูกชิ้นน่ะร้านลูกชิ้นที่น้องลิซ่าเคยเขาเคยไปกินอ่ะ
เอ อ ค่ะ อ่าอ่ะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยคุณผู้ชม
โห
แต่หลังจากคลายล็อกปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าอีกหนึ่งสถานที่ที่คนจะต้องแห่กันไปก็คือ
ค่ะ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
อ่ะจริงจริง
ที่บ้านเกิดของสาวลิซ่า
ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้ใส่อารยธรรมของความเป็นไทยแล้วก็ผสมผสานได้อย่างลงตัวมากๆทำให้สายตาชาวโลกได้เห็นว่าผู้หญิงไทยมีความเก่งและเป็นสากล
โอ้โห ค่ะ อ่า ถูกค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น Never Die มากๆเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น
ค่ะ
the best มากๆน้องฝนเต้นให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ขนลุกมากเลยตั้งแต่ ตั้งแต่วันวันที่
เพลงลลิสาเนี่ยเต้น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 
โอ้โห นะคะ
ท่าเขายังไงอ่ะท่าเขายังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาปิดสเต็ปเขานะ
เออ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 เนี่ยเนี่ยเออเห็นไหมทีมงงทีมงานเราเต้นได้หมดเลยอ่ะ
ไม่ได้นะอ่ะอ่ะอ่ะพี่ตอง พี่ตองไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เลย
คือต้องบอกว่า
ค่ะ
บริงทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ต้องแบบว่า ชื่นชมมากๆเลย
คือขนลุกพอได้เห็นซีนเนี้ยที่ที่ที่แบบเป็นเป็นชุดไทยที่ใส่รัดเกล้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ขนลุกนะ
เออ เอาง่ายๆเลยอีกหนึ่งซีนของ
เออ
เอ็ม วี นะมีการแบบว่าเอาแบบต้นไม้ของประเทศไทยแบบว่าต้นเฟื่องฟงเฟื่องฟ้าอะไรไป
ค่ะ อ่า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  เออ
ไปใส่ด้วยนะถ้าแบบซูมรายละเอียดของแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าน้องมีค้วามตั้งใจใน
เห็นไหม โอ
เอ็ม วี นี้มาก
ค่ะ
และสำคัญใส่เรื่องราวของความเป็นไทยเข้าไปเยอะมากเพื่อผสมผสานแล้วมันดูกลมกล่อมลงตัวมากๆเหมาะแล้วคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ร้อยล้านวิวโอ้ my god พระเจ้าช่วยมาก
อืมนะคะก็เป็นการถ่ายทอดแล้วก็บอกถึงตัวตนนี่แหละว่าลิซ่าเป็นใครมาจากไหน
เออ อืม
แต่คือการสร้างปรากฏการณ์นั้นเนี่ยก็คือมันระดับโลกให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยนี่คือลิซ่าหรอไทยแลนด์
แล้วคุณแม่คุณแม่ที่ดู เอ็ม วีลูกสาวอ่ะโอ้โหน้ำตาแบบไหลแบบ
เออ ค่ะ
ปลื้มปริ่มอ่ะคือลูกสาวเราไปอยู่ตรงจุดนั้นน่ะแล้วเป็นคนไทยด้วยคุณผู้ชมไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอ่ะ
จริง ใช่ไง อย่าว่าแต่แม้แต่พวกเราเนี่ยแค่เป็นคนไทยเนี่ยเราเห็นเราก็ปลื้มปิ่มแล้วแม่เนาะแต่ว่านึกไม่ออกเลยว่าความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะ
เออ เนาะ เออให้ทะลุพันล้านไปเลยจ้ะเอ็มวี
โอ้โห นะคะ
นี้
ดิฉันว่าถึง
ทำลายสถิติด้วยของ Taylor Swift ใช่ไหมเออทำลายสถิติไปเลยตอนนี้
เออนะคะ แล้วก็ด้วยเวลาเนาะเออออกมาชั่วโมงแรกนะโอ้โหกี่ล้านแล้วแม่เอ้ย
เออ โอ้ยปังปุริเยมากจ้ะ
จริงนะคะอ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะอ่ะไปดูอีกเดี๋ยวดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวปั่นขึ้น
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอออกจากรายการแล้วเธอเข้า
คือดูดูดู
YouTube เลยนะเธอต้องซ้อมท่า
ดูดู ดูตลอดซ้อมท่าใช่ไหม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเธอต้องมาเต้นให้คุณผู้ชมดู
อ่าเดี๋ยวไปซ้อมท่าก่อนละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปซ้อมมาก่อน อ่า